สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนผู้ติดตาม ลาวสามัคคี มื้อนี้ลาวสามัคคีเดินดีพี่น้องเอ้ยเข้าหกหลุดพุ่น ว่าถึงตะลักละพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ติดตาม เดินดีหกหลุดพันเลยพี่น้องเนาะวันนี้มาเบิ่ง ต่องวดพี่น้องต่อมือ เอาแต่เช้าเลยมื้อนี้แล้วแต่เช้าเด้อพี่น้อง รายการดีๆจังซี่ก็ออกก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้เห็นได้หูได้เบิ่งไวๆ เบิ่งก่อนก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไรมาจังไดก็ได้ ดีใจนำพี่น้องเด้อผู้ติดตามแต่ว่าเป็นรอบ ยามกลางคืนทลาพี่น้องอดเอา อย่าหลับก่อน ให้เบิ่งให้เห็นให้หู ให้ได้จับได้จ่ายให้ได้ค่า ปลาทูขาหมูขาไก่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้ค่าหมูขาไก่เสมอ รายการได้ก็เดินดีดอกฮานอยแห่งเก่งคักมื้อเช้ามื้อวานนี่ วันนี้เป็นของ ลาวสามัคคีพี่น้อง สวยจังน้อยก็เป็นของดาวโจร คำมาจังน้อยก็เป็นของ ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเอาบาดนี้ไปเบิ่ง ลาวสามัคคีต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบาดนี้ผู้ติดตามลาวสามัคคี มาตามต่อพี่น้อง เป็นจังได ดีใจนำพี่น้องอยู่เด้อพี่น้องผู้ติดตามลาวสามัคคี ลาวสามัคคีเข้าหกหลุดเพิ่นได้พี่น้อง หกหลุดเต็มเต็ม หลุดไป เล่าเดียวพี่น้อง หลุดไป เล่าสตาร์อันเดียว อันก็เข้าหมดสู่เล่า ดีใจนำพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีรอบแรกก็เข้าสองหลุดเพิ่นพี่น้อง อาบานี้สิไปเบิ่งวันที่สี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวันที่สามก่อนพี่น้องวันเบิ่งมือ มื้อวานนี่ก่อนมื้อเช้านี่ก่อนไอ้มือ มื้อมื้อวานนี่เนาะวันที่สามมื้อวานนี่มื้อนี้วันที่สี่แล้วเด้ ลาวสามัคคีวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง คู่วิ่งเด่นสามล่องสอง เขาทั้งสามทั้งสองล่ะพี่น้อง ได้สามเก้ากับสองสองพี่น้อง สองหลุด แล้วก็มา ลาวอาเซียน เด่นเจ็ดล่อง ล่องสองพี่น้องไอเด่นสองล่องเจ็ด เขาเจ็ด เขาเจ็ดได้สามเจ็ดหลุด จากสองเจ็ดเป็นสามเจ็ดยับไปตัวหนึ่งนะพี่น้อง ลาวสามัคคี วี ไอ พี เด่นแปดล่องเก้า เขาแปดแล้วพี่น้อง ไปสี่แปดหลุด แล้วก็มา ลาว วี ไอ พี เด่นเจ็ดล่องแปด ลาวสามัคคีแล้วนะแล้วก็มาลาว วี ไอ พี เด่นเจ็ดล่องแปดเข่าแปดพี่น้องได้สี่แปดหลุด แล้วก็มาลาวสตาร์ วี ไอ พี หลุดไปพี่น้อง แล้วก็มาหอดน้องหลามู ลาว กาศาส เด่นแปดล่องสามเข่าแปดพี่น้องได้แปดหกหลุด เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ สี่เลยเนาะพี่น้องของมื้อนี้ล่ะพี่น้องสิเป็นตัวใดเขามาลุ้นมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กัน เขามาเบิ่งหลายๆคนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันเอาไปรวยกันพี่น้อง ไว้ไล่วันกัน ลาวสามัคคีวันที่สี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ จับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า สามหนึ่ง สี่ห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง กลมสี่ห้า ล่องสามหนึ่งล่องหนึ่งเก้า คู่วิ่งเด่นสี่ ล่องห้า บ่มีนอนนอนนอนเต็มคือนอนเต็มครับ ลาวอาเซียน ลาว อาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ สามสี่ ศูนย์สาม ศูนย์สามสามแปด วิ่ง วิ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สามวิ่ง ศูนย์สามเด่น สามสี่ร่องสามแปดร่อง คู่วิ่งเด่นสาม ร่องศูนย์ ลาวสามัคคี สามัค คี บี ไอ พี จับคู่ ห้าหก แปดสอง ห้าสี่ วิ่ง แปดสองวิ่ง แปดสองวิ่ง กลมแปดสอง ล่องหาหกล่องหาสี่ วิ่งเด่นสองล่องแปด เหล่า วี ไอ พี จับคู่ ห้าสี่ ห้าหก แปดสอง ก็วิ่ง วิ่ง แปดสองวิ่ง แปดสองวิ่ง กลมแปดสอง ล่อง ห้าหกล่อง ห้าสี่ คู่วิ่งเด่นสองล่องแปด ตัวเดียวกันตัวนี้ ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน สองเหล่า วี ไอ พี นี่เขาตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิว่าเขียนอัน บ่แยกกันนี่มันแยกอยู่แต่ว่ามันมาตัวเดียวกันพี่น้อง จับเอาไปจังซี่ล่ะ เดี๋ยวแต่เบิ่ง แตกน้ำกันหมด อันแตกแตกน้ำกันหมดทั้งสองเลยเพราะว่ามาตัวเดียวกันนี่ เล่าสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ เก้าศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง เด่นสามศูนย์กลมสามศูนย์ ล่องศูนย์หนึ่ง ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ลาวกาชาด จับคู่ หกห้า สามเก้า สองสาม วิ่ง สองสามวิ่ง กลมสองสาม ล่อง สามเก้าล่องหกห้า แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง ออกแตะเช้ามื้อนี้ ได้เบิ่งเต็มมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวเขาเบิ่งหลายๆรอบเอาก็ได้คันบ่แน่ใจเนาะ เก่งแล้วเด้หกหกหลุดพอได้มื้อเช้า ผ่านมาหกหลุดวันที่สามที่ผ่านมาเมื่อวานนี่ ลาวสามัคคีวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่หนึ่งเก้าสามหนึ่งสี่ห้า วิ่งสี่หากลมสี่หาล่องหนึ่งเก้าล่องสามหนึ่งคู่วิ่งเด่นสี่ล่องหา ลาวอาเซียนสามสี่ศูนย์สามสามแปด วิ่งศูนย์สามกลมศูนย์สามล่องสามสี่ล่องสามแปดคู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ลาวสามัคคีวีพีห้าหกแปดสอง ห้าสี่ วิ่งแปดสอง กลม แปดสองล่อง ห้าหกล่องห้าสี่ ลาว วี ไอ พี ห้าสี่ห้าหกแปดสองตัวเดียวกันนะพี่น้อง วิ่งแปดสอง กลมแปดสองล่องห้าสี่ล่องห้าหก ตัวเดียวกันเบิ้งเลยพี่น้องเด้อจะเป็น จังใด มาตัวเดียวกันได้ออกมาตัวเดียวตัวกันตัวเดินไหมพี่น้อง คู่วิ่งเด่นสองล่องแปด ลาวสตาร์ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เก้าศูนย์วิ่ง สามศูนย์กลมสามศูนย์ล่องศูนย์หนึ่งล่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ลาวกาศาสตร์ หกห้าสามเก้า สองสาม วิ่งสองสามกลมสองสามล่อง หกห้าล่องเก้าสามคู่วิ่ง เด่น สามล่องสองเริ่มกลมพี่น้องเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ เฮงๆปังๆได้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องทองให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันอีกเที่ยหนึ่งกับวันที่ห้าพุนละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี